แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่เรามักจะเห็นในช่วงของการลอยกระทง
ครับ
ก็คือในเรื่องของการแข่งขันพายเรือ
อืม
ไปดูกันที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะเขามีการแข่งขันเรือพายพื้นบ้านริมแม่น้ำบางปะกงก็เพื่อเป็นการร่วมฉลองการจัดงานนมัสการหลวงพ่อพระพุทธโสธรเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามค่ะ นายธนพัฒน์จิรสถิตเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะได้มีการเปิดการแข่งขันเรือพายพื้นบ้านจังหวัดฉะเชิงเทราที่ริมแม่น้ำบางปะกงบริเวณวัดโสธรวรารามวรวิหารโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับวัดโสธรวรารามวรวิหารและก็ชมรมเรือยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะร่วมกันจัดขึ้นแบ่งการแข่งขันออกเป็นสี่ประเภทได้แก่ประเภทเรือมาดพื้นบ้านไม่เกินสิบสองฝีพายสิบหกลำประเภทเรือมาดพื้นบ้านไม่เกินเก้าฝีพายสิบหกลำประเภทเรือมาดพื้นบ้านแต่งไม่เกินสิบสองฝีพายยี่สิบลำและประเภทเรือมาดพื้นบ้านแต่งไม่เกินเก้าฝีพายมีเรือเข้าร่วมจำนวนยี่สิบลำเพื่อร่วมฉลองการจัดงานนมัสการหลวงพ่อพระพุทธโสธรเพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของจังหวัดฉะเชิงเทราส่งเสริมให้เยาวชนประชาชนตระหนักถึงคุณค่าในประเพณีอันดีงามส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นด้วยค่ะ
ส่วนที่นครเนื่องเขตครับจังหวัดฉะเชิงเทรานายเลอสันสายวานิชนายกเทศมนตรีตำบลนครเนื่องเขตท่านก็ส่งเสริมให้คลองนครเนื่องเขตแห่งนี้เป็นตลาดย้อนยุคครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากของนครเนื่องเขต โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราครับนายขจรเกียรติรักพานิชมณีเปิดงานโครงการพัฒนาย่านการค้าตลาดโบราณนครเนื่องเขตมนต์เสน่ห์แห่งสายนาที พร้อมกันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราก็ได้เชิญชวนให้ทุกคนนั้นมาเที่ยวตลาดย้อนยุคคลองนครเนื่องเขตซึ่งเดิมทีชาวบ้านซึ่งอาศัยอยู่ดั้งเดิมเนี่ยก็จะนำผลิตผลทางการเกษตรอาหารบ้างขนมพื้นเมืองบ้างเอามาขายก็นับเป็นเสน่ห์ของตลาดย้อนยุคคลองนครเนื่องเขตแห่งนี้ครับ
ส่วนการจัดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกนะคะนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดงานโดยบอกว่ามติที่ประชุมเห็นชอบให้เลื่อนการจัดงานมรดกโลกออกไปจากเดิมที่กำหนดจัดงาน เก้าถึงสิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่เนื่องจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะประสบภัยน้ำท่วมนานกว่า สาม เดือนทั้ง สิบหก อำเภอ ปัจจุบันน้ำก็ยังคงท่วมอยู่อีก แปด อำเภอและมีแนวโน้มจะลดลงจนกลับเข้าสู่ภาวะปกติอีก หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าซึ่งก็เป็นช่วงที่ส่วนราชการประชาชนอยู่ในระหว่างการฟื้นฟูเยียวยาหลังน้ำลด ดังนั้นก็เลยเห็นพ้องต้องกันนะคะให้เลื่อนการจัดงานออกไปก่อนเป็นในช่วงของวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้การจัดงานจัดได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ค่ะ